สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเล่นนะครับผมว่า ระบบของเราอ่ะ มันมีการเล่นที่แตกต่างจากที่อื่นยังไงครับผมนะฮะ จุดเด่นๆนะของเราเลยก็คือการตีมอนนะครับ การตีมอนการฟาร์มเนี่ย ของเราไม่ได้เสียเปล่านะครับ ทุกการกระทำตีมอนหนึ่งตัวเนี่ยมีค่าหมดนะครับผม นะฮะมันมีแต้มมีคะแนนของมันนะครับ สามารถ ไปทำอย่างอื่นอะไรต่อได้มากมายนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นนะฮะ เดี๋ยวเราไปตีมอนก่อนนะครับ ทดสอบตีมอนดูก่อน เราตีมอนเสร็จเนี่ยครับ มันก็จะมี
มีอะไรต้องการให้ช่วยหรือเปล่าคะ
คะแนนครับ ดูได้ที่ข้อมูลส่วนตัวเลยนะครับผม นี่ครับ M point M point ก็คือคะแนนที่ได้จากการโจมตี monster ครับ M point เนี่ยผมมี 3,400 แสดงว่าผมตีมอนไป 3,400 กว่าตัวเนี่ย นะครับ เห็นไหมฮะ มันทำอะไรได้มั่ง M point เนี่ย และที่เราฟาร์มมอนไปเนี่ย ก็คือเราจะ ปลดล็อก status อีกนะครับ ก็คือมาดูที่ Monster Book นี่นะครับ นี่ครับ ดูที่รายการ Monster เนี่ยครับ เนี่ย มันจะบอกเลยว่า เราตีมอนทุกตัวเนี่ยไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ทุกตัวเลย ไม่คิดว่าจะเป็นชนิดไหนประเภทไหนนะครับผม แต่ว่าอันเนี้ย ทุกประเภทจะนับประเภทใครประเภทมันเลย จะไม่นับซ้ำก็คือตะเวนตีทุก map เลย เพื่อจะได้ตัวที่ไม่ซ้ำให้เยอะที่สุดเนี่ย เอาตรงนี้ครับ มาคิด แล้ว เมื่อถึงข้อกำหนดแล้ว มันจะเพิ่ม status เห็นไหมครับ ทุกๆ50 ประเภท ก็คือเนี่ยประเภทเนี่ยครบ 50 เมื่อไหร่ปุ๊บ การโจมตีตรงนี้จะเพิ่ม รู้สึกว่าจะทีละ 2% นะครับ เพราะอันนี้มัน245 ละ อีก 5 ตัวเนี่ยก็จะได้อีก 2% เป็น 10% ละ เห็นไหมครับ แล้วเราสามารถดูได้ด้วยว่าเราตี monster ตัวไหน เห็นไหมครับ ประเภทไหนไปแล้วบ้าง ตัวนึงกี่ตัว ตีไปแล้วตัวนี้กี่ตัว ตัวละเนี่ย กี่ตัวแล้วมีรหัสให้หมดนะฮะ แล้วตี ได้แล้วเนี่ย ได้อะไรอีก เอาแต้มมาใช้อะไรได้อีก มาใช้แลกของครับ แลกของได้ครับ แลกอาจจะเป็น costume นะครับ เราก็มาที่บอร์ดเนี่ยครับ มาที่ตลาดหลักทรัพย์นะครับ เนี่ยครับ เราดูบัญชีส่วนตัวของเรานะครับ เนี่ย M point ของเรามีนะครับ เมื่อกี้ที่ได้มาใหม่ เนี่ยครับ เราต้อง ขาย M Point เข้าบัญชีเพื่อจะมาซื้อ M Coin เนี่ยครับ M Coin เนี่ยครับ เราก็ขายเลยขาย M Point เลย มันจะบอกว่าเนี่ย ดอกเบี้ยจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ VIP เห็นไหมครับ นี่ครับ ได้ค่าดอกเบี้ยเพิ่มตั้ง378ดอกเบี้ยขึ้นลงเนี่ย มันมีขึ้นมีลงได้ก็ต่อเมื่อ เราตีมอนเยอะๆมอนเยอะๆนะครับดอกเบี้ยมันก็จะเยอะขึ้นนะครับเวลาเราแลกเนี่ยเราจะได้ค่าดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่ม มันจะบอกเลยเราถ้าเราแลกทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ 3,800 นะครับ แต่เราแลกหมดเราแลก สักครึ่งหนึ่ง 1,500 สมมตินะครับ VIP เนี่ยก็จะได้ดอกเบี้ยเพิ่มอีก165คะแนนนะครับแลกก็ได้คะแนนเท่านี้มานะครับ ทำการซื้อขายเห็นไหมครับ M Point ก็ลดลงละ เหลือเท่านี้ละ คราวนี้ M Point มันจะกลายเป็น M Pocket ก็คือเหมือนเงินที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของเรานะครับเงินที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของเราคือเอามาแลก M Coin นี่ครับ ตาม step เลยนะครับ เหมือนเดิมเข้ามาปุ๊บเราซื้อ M Coin เลย ต่อเหรียญหนึ่งไอเนี่ย M Coin อันหนึ่งอันต่อเหรียญเนี่ย11ใช้11 M Pocket เห็นไหมครับ ราคาเหรียญนี้ก็มีขึ้นลงได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ เหมือนกัน การตี monster เหมือนกันมันจะขึ้นลงแล้วแต่เนี้ยมันจะได้ไม่เท่ากัน มันจะบอกเลยถ้าซื้อทั้งหมดจะได้กี่เหรียญเห็นไหมครับ2 2 2เหรียญ เราจะแลกกี่เหรียญ สมมติผมแลกแค่10เหรียญ แลก10เหรียญ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกเลยว่า M Pocket เราเหลือเท่าไหร่ นะฮะเงินในตลาดหลักทรัพย์เราเหลือเท่าไหร่เห็นไหมครับ ไอเนี่ย พอได้มารูปมันทำอะไรได้มั่ง ซื้อครับ ซื้อ item ได้ item พิเศษนะครับ สินค้าซื้อสินค้า เห็นไหมครับมันจะบอกเลยว่าตอนนี้เรามี M Coin เท่าไหร่ ผมมี611อัน จะซื้ออะไรอ่ะเห็นไหมครับตามหมวดเลย ซื้อ costume นี่ครับเลือกซื้อได้เลย costume เห็นไหมครับ ใช้ M Coin ซื้อเห็นไหมครับ ไม่มีครับเกมไหนไม่มีนะครับระบบอย่างนี้นะครับ ทุกการตีมอน มีความหมายหมด มีขึ้นมีลงมีเปอร์เซ็นต์หมด บอกนะครับอยากได้ตอนไปแลก คะแนนตอนเยอะๆเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งแลกเก็บไปก่อนตีมอนไม่เยอะมอนไม่เยอะหรือเล่นเกมป๊อกเก้าให้ชนะเยอะๆอะไรพวกเนี้ย เปอร์เซ็นต์การแลก M Pocket มันจะขึ้น นะครับ เนี่ยครับแลกได้หมด แล้วเอาไปทำได้อีกเอาไป option เพิ่ม option ได้นะครับ
ได้เข้ามาจ้า
นี่ครับเมืองที่ option นะครับ เนี่ยครับ อย่างเช่นเราจะ off ของเห็นไหมครับ เนี่ย off พวกเนี้ย เนี่ย เราเอาชิ้นไหนนะที่ยังไม่ได้ off เอาเป็น นี่ครับ โอ้อันนี้ เห็นไหมครับมันต้องใช้ M coin นะครับเห็นไหมครับในการ off แล้วก็เงินเห็นไหมครับเนี่ย สมมุติเรา ปรับแต่งไปเลย เห็นไหมครับ ก็ได้แล้ว นี่ครับ นี่คือระบบการเล่นของเราที่ อื่นคิดว่าไม่มีนะอย่างนี้นะครับผมนะฮะ ที่มันสามารถเอามาเพิ่ม status ได้สะสมต่างๆนานามาแลกของ เข้าไปเป็นตลาดหลักทรัพย์ได้ไปแลกมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นลงในการแลกมีการเทรดอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบที่แนะนำการเล่นเบื้องต้น ควรไปเปิดบัญชีก่อนไปคุยกับที่บอร์ดแล้วเรื่องเปิดบัญชีถ้าเราไม่เปิดบัญชี ระบบมันจะไม่สะสมนับจำนวน M Pocket ให้นะครับอันนี้คือการเล่นเบื้องต้นนะครับจะได้แบบสะสม ของมีเป้าหมายแล้วก็เปิด ฟังก์ชันการใช้งานของ เพิ่มพวกพลังโจมตีด้วยนะครับผมยังไงก็ลองเล่นอันนี้เบื้องต้นนะครับคลิปแรกนะครับผมไหนก็ลองทดสอบกันดูนะครับ